นะคะ จะอบแบบว่าเอาตะแกรงมาลองดีกว่าไอ้นี่หม้อมันจะได้ไม่เสียนะคะ นี่ดูไฟไฟนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะ อบอีกนะคะ อบแบบขนมหม้อแกงนะคะ ตอนนี้ก็ 11:12 นะคะ เดี๋ยวรอสัก 15 นาทีแล้วเราเปิดดูนะคะ 11:15 เราเปิดดูนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ จะไม่ไหม้นะคะ ขณะนี้ผ่านไป 11:16 นะคะ ผ่านไป 5 นาทีนะคะ เรามาแอบดูกันนะคะ เอ้ยไม่น่าไหม้นะคะ ไม่น่าไหม้นะคะอะไรดีนะคะ ดูดีนะคะ ที่วางเราจะเคลียร์มาด้านนี้สักหน่อยนะคะ เอ้ยผ้าจับดีกว่านะคะ นี่เป็นไงก็ดูดีนะคะ เห็นไหมน่ะ ใช้ได้ เดี๋ยวเราโอ้ยเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามองดูแล้วไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนก็อบไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เอาไฟใส่ถ่านด้านบนด้วย มันจะได้แบบร้อนๆนะคะ แบบเป็นการอบนะคะ ข้างล่างก็แบบไฟอ่อนๆอ่อนมาก แล้วก็ไม่ได้วางติดไฟนะคะ ก็จะมีแบบตะแกรงวางอีกทีนึงมันจะได้แบบว่า มันจะได้แบบไม่ไหม้นะคะ อันนี้ก็ 11:17 ก็จะประมาณ อันนี้ผ่านไป 6 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 20 22 เรามาดูใหม่นะ อีก 5 นาที 11:22 เรามาดูอีก 1 ครั้งนะคะ ขณะนี้เวลา 11:24 นะคะ 11:24 นะคะ ผ่านไปอีก 5 นาทีเป็น 10 นาทีนะคะ อ้าว ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยสุกเลยนะคะ สงสัยข้างล่างจะอ่อนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำไฟใหม่นะคะ ก็ได้ทำการเติมไฟด้านล่างนะคะ อาจจะอ่อนไปนะคะ นี่ซูมไปดูนะคะ ไฟด้านล่างนะคะ เติมไฟหน่อยนึงนะคะ เพื่อแบบว่ากลิ่นมันอ่อนไปนิดนึงนะคะ แบบให้มันอีกนิดนึงนะคะ มันจะได้สุกๆนะคะ แล้วก็ด้านบนก็ยังมีไฟอยู่นะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ โอ้ยังร้อนอยู่นะคะ แบบค่อนข้างที่จะ ต้องดูไฟนะคะ มันอบยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไมโครเวฟนะคะ อันนี้มันดัดแปลงมาจากแบบว่าที่เขาอบขนมหม้อแกงกันนะคะ เราก็ ลองนำมาใช้ดูนะคะ ก็เขาจะอบขนมหม้อแกงแบบบ้านๆนะคะ ก็จะอบแบบนี้นะคะ มันจะหอมเตาถ่านนะคะ เราก็เลยลองมาแบบดัดแปลงแบบอบเค้กดูแบบว่ามันจะได้หอมๆเตาถ่านอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยลองดูนะคะ ก็ใส่ไปใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ก็อีกสัก 5 นาทีเราก็เปิดดูใหม่ เปิดดูแบบว่า 5 นาทีเราก็เปิดดูที 5 นาทีเราก็เปิดดูทีนะคะ ก็มันจะได้ไม่ไหม้นะคะ ขณะนี้เวลา 11:43 นะ 11:43 นะคะเรามาดูกันนะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ โอ้แต่ยังไม่สุกนะคะ เริ่มติดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็อีกสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราขยับดูก่อนนะ ว่าประมาณไหนนะคะ เอ๊ะฟูขึ้นมาแล้วร่อนๆด้วยโอ้ แต่ยังไม่สุกนะคะ เนี่ยมองเห็นชัดเจนว่ายังไม่สุกนะคะ อีกสักแป๊บนึงไฟข้างล่างก็ยังโอเคอยู่ อบเรื่อยๆนะอบเรื่อยๆดีกว่า มันจะได้แบบไม่ต้องไฟแรงมากนะ มันจะได้แบบว่าสุกไปเรื่อยๆเหมือนขนมอะไรเนี่ย ก็ เติมไฟบนดีกว่านะคะ เพราะมันแรงแบบมันไม่ค่อยดี มันแรงแบบช้า เติมไฟบนนิดนึงนะคะ เพื่อจะแรงๆกรอบๆด้านบนหน่อยนะคะ มาเนี่ยรอไปอีก 10 นาทีนะคะ เพราะไฟอ่อน เราใช้ไฟอ่อนก็นานหน่อยนะ เป็นทั้งหมด 20 นาทีแล้วนะคะที่ผ่านมา เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อน ก็จะคล้ายๆกับไมโครเวฟแหละ เพราะว่าเป็นไฟอ่อน 20 นาทีผ่านไปละ อีก 10 นาทีก็เป็น 30 นาทีอ่ะ 30 นาทีนะคะ อาจจะสุก 30 นาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา 11:58 นาทีนะคะ ทั้งหมดที่เราอบนะคะ รวมเวลา 30 นาทีผ่านไปนะคะ 30 นาทีเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ เชฟ ว้าว เริ่มสุกแล้วนะคะ แน่เหมือนขนมอะไรเนี่ย ใช่ขนมเค้กหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ดึงแล้วไม่ดึงแล้วอ่ะ เหมือนจะสุกแล้วอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวมันต้องพิสูจน์นะคะ อย่างนี้ ต้องไปหา อะไรมาจิ้มนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะ นี่เลย ตะเกียบเล็กๆนี่เลยนะคะ ตะเกียบหมูย่างนะคะ เดี๋ยวเราจิ้มลงไปดูก่อนว่าสุกหรือยังตรงกลางนะคะ มันจะได้รู้เรื่องนะคะ ถ้าแบบว่า ยังไม่สุกนะคะ ยังแบบเละๆอยู่เลยนะคะ ก็แปลว่ายังไม่สุกนะคะ ถ้ายังติดไม้มาเละๆอย่างนี้แสดงว่ายังไม่สุกข้างในนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็ต่ออีก 10 นาทีนะคะ ไฟอ่อนๆไปแล้ว สงสัยต้องเติมไฟด้านล่างแล้วนะคะ ขณะนี้ เวลาเที่ยง 15นะคะ ประมาณ 40 นาทีผ่านไปนะคะ ก็ได้กลิ่นหอมโชยมาแล้วนะคะ เราจะมาแอบดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ป๊าบ ว้าว เริ่มดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าขอบมันร่อนแล้วนะคะ อุ๊ย ร้อน ขอบร่อนนะ ระวังด้วยนะคะ ร้อนนะคะ ขอบร่อนเลยนะคะ หอมมากอะ สวยด้วย เห็นไหมเนียนเช้งเลยนะคะ แบบว่า แป้งเค้กของเรานะคะ แล้วก็ โอ้ย เมื่อกี้โดนมือไปแล้วนะคะ โอ้ มือพอง ก็เดี๋ยวเราจะมาเอาตะเกียบนะคะ มาจิ้มดูนะคะ ว่าสุกหรือยัง ใช่ อาทิตย์ละใช้ด้านนี้นะคะ อันนี้ใช้ด้านนี้นะคะ เพราะมันอยู่ในซองนะคะ ท่าทางจะสุกแล้วอะ เนี่ย สุกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม มันจะแบบไม่ติดไม้แล้ว เราลองจิ้มรูใหม่เลย ปั๊บ เรามีสองตาแล้วนะคะ เริ่มมีสองตาแล้วแหละ อี โอ้ย สุกแล้ว เนี่ย สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว หอมมาก ได้กินแล้วนะคะ โอ้ย สำเร็จนะคะ อันนี้ทำได้สำเร็จสวยงามมากเลยนะคะ คิดทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ เราอบมา 40 นาที ไฟอ่อนๆนะคะ ได้กินแล้ว โอเค One two three สวัสดีค่ะ Popklin นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยง 19 นาทีนะคะ เราอบเค้กมาประมาณ 40 กว่า 45 นาทีได้แล้วนะคะ ก็สุกเป็นการเรียบร้อยนะคะ ที่เราจะมาพูดนะคะว่าเราอบแบบไหนนะ ก็คือการอบแบบเตาถ่านนี่เลยนะคะ ก็แบบใช้ตะแกรงรองนะคะ เพื่อแบบกันมันไหม้นะคะ มันจะได้ไม่ไหม้นะ ถ้าแบบเราไม่ใช้ตะแกรงรองอ่ะ มันจะลงไปลึกแล้วมันจะไหม้ตูดนะคะ นี่วันนี้อบแบบเรื่อยๆนะคะ ไฟอ่อนๆอ่อนมาก ถึงมาได้ 45 นาทีอบแบบว่าเตาแบบไมโครเวฟเลยนะคะ แบบว่าอ่อนๆไปใจเย็นๆนะคะ ก็เนี่ยตอนนี้มันสุกแล้วนะคะแล้วก็อบแบบนี้นะคะเอาถาดเค้กวางตรงกลางนี่นะคะ แล้วก็มีไฟล่างไฟบนนะคะ ก็แบบว่าเอาแบบกระทะพังๆมาทุบใส่ไฟบนนะคะ ก็อบแบบไอเนี่ยขนมหม้อแกงอ่ะขนมหม้อแกงเขาจะอบแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็อบไปเรื่อยๆ มันจะได้แบบสุกนะคะ นี่มาดูกันนะคะว่ามันสุกมันเป็นแบบไหนนะคะ หน้าตาที่สุกแล้วนะคะ เนี่ย นี่เป็นไงล่ะ มันก็สุกแบบนี้นะคะ แบบว่าเนี่ยมันยกขอบแล้วอะเห็นไหมยกขอบอะอันนี้เราแอบจิ้มดูไปแล้วนะคะ เพื่อความแน่ใจว่ามันสุกนะคะก็เนี่ยมันยกขอบโอ้ยขอบเหลืองน่ากินมากนะคะ เนี่ยน่าสุกจริงจังแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าเราจิ้มดูเราเทสไปแล้วนะคะ โอ้ยเค้กนะคะ อบแบบนี้ก็ได้นะ อบแบบขนมหม้อแกงนะคะ ก็เป็นการคิดค้นสุดการอบแบบใหม่ของเรานะคะ ก็เป็นการสำเร็จนะคะทำได้ หอมมากนะคะ ตอนนี้หอมมากแบบว่า สุกแล้วอะหอมอะอันนี้เราจะไปแคะออกนะคะ ก็ใช้เป็นภาชนะแบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้แบบเหมือนที่เขาอบแบบอบขนมหม้อแกงเลยเขาก็จะใช้แบบเนี้ย แล้วเขาก็มาอบนะคะ มันก็ออกมาสวยนะคะ โอเคเสร็จแล้วไปลองแงะดูดีกว่า